ปรบมือให้กับญาญ่าอุรัสยาอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ วันนี้ญาญ่าสวยไหมฮะ
สวยค่ะ หนูตอบให้เลย
สุดยอดนะฮะอ๋อนั้นสวยไม่พอนี่มีความมั่นใจด้วย เอออ่ะทักทายทุกๆคนที่วันนี้มารอเจอขวดรักโลกและญาญ่าหน่อย
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกๆท่านค่ะ จริงๆงานวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้มาค่ะ so happy to see everyone here ค่ะ
ครับผมดังนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มา เพราะอะไร เพราะว่าได้เห็นขวดรักโลกอันแสนมีประโยชน์แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
จริงๆได้เดินรอบๆงานแล้ว น่าสนใจมากๆค่ะ รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะด้วย ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีข้อมูลบอกกับเราอย่างอันเนี้ยตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับขวดพลาสติกบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
เนาะ
ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญของ Minare ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขากล้าที่จะเปลี่ยนเรื่องพลาสติก ให้เป็นเรื่องที่เราสามารถรณรงค์ช่วยกันรักษาโลกใบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงด้วยค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ ทั้งคนรุ่นใหม่ทั้งคนรุ่นเก่า ให้มาดูแลโลกที่สวยงามของเราใบนี้ให้เขาสวยงามขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ที่รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะนำเสนอทุกคนมาก ๆ คือข้อมูลที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ ได้ข่าวมาว่า Minare เขาชุบชีวิตขวดพลาสติก แล้วก็หยุดการผลิตขวดพลาสติกใหม่ น้ำหนักเท่ากับปลาวาฬ เจ็ดพัน ตัว
ว้าว
It's amazing คือยิ่งใหญ่มาก ๆ ค่ะ เลยอย่างที่บอกค่ะ ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้เราจะคุยกับญาญ่าและเราจะคุยกับคุณนริฐาด้วย
โอ้ จริง ๆเราต้องนั่งใช่ไหมคะ
ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณนริฐาขึ้นมานะครับ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอเชิญคุณนริฐานะครับเผื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับขวด อาร์ พี อี ที เราจะได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยว